สวัสดีนะคะมาพบกับช่องมงคลชัยน้อยนะคะเช่นเคยนะคะพานาอ้วนมงคลชัยของเรามาอาบน้ํานะคะอาบน้ําถูเนื้อถูตัวพร้อมด้วยกับพี่โคกพี่ผู้โตนามาด้วยกันอ่าทุกตัวเลยนะไม่มาแต่พี่ข้าวเหนียวใช่ไหมอว้วน สบายเนื้อสบายตัวเลยมงคลชายอ่ะเล่นเต็มที่เลยครับผมเต็มที่เลยครับมงคลไอหนุ่มหน้ามนพี่โคกหนูไปอยู่ใกล้น้องแท้หนูไม่กลัวน้องแกล้งหนูบอกพี่โคก นี่ว่าแล้วนี่นึนว่าแล้วน้องน้องมงคลอย่าไปแกล้งพี่โคกนะน้องมงคลชัยน้องอะไรตัวใหญ่เท้ตัวใหญ่กว่าพี่อีกหน้องทำไมตัวใหญ่กว่าพี่ล่ะน้องคนละสายพันธ์ สายพันธุ์อ้วนมงคลชาัยตัวใหญ่ใช่ไหมมงคลฮะหาสายพันธุ์พี่โคตัวเล็ก่าเต็มที่เลยครับเต็มที่เลย

<laughs> cậu leo một ai ơi ตัวเล็ดเสร็จแล้วอาบน้ำก่อนเร็วๆเ,เลยตัเสร็จอาบน้ำตัวจะได้สะอาดสะอาด จะนอนเล่นสไลเดอร์โบไหมฮะจะเล่นสไลเดอร์โบมงคลไปอาบ,บน้ำก่อนีด Cái này có xe lá chả hơi có nhanh đi Xem này nè Cái xe anh đó

Kalaudana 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 Thank you พอ้หรืยอรยังพอแล้วก็กลับบ้านกาันเดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่นกันใหม่ สบายแล้วอยอไปพอเรกลับบ้านกันดีกว่าครับเ <c oughs> <c oughs> ห็นนูเล่นก็มีความสุขไปด้วยเด้ออ้วนไะอาบน้ำเสร็จแล้วครับกลับบ้านกัน ้ยสบายเลยใช่ไหมฮะมงคลสบายเนื้อสบายตัวแล้ว งูไม่มต้องรีบก็ได้ <c oughs> <c oughs> เสียงเพื่อนเพื่อนทักทายเต็มเลยอ้วนเสียงเพื่อนเพื่อนทักทายเต็มเลยอะไรีีีดดดดด็วยยเเเล เดินทางกลับบ้านกันครับอาบน้ำเสร็จจับเรียบร้อยถูเนื้อถูตัวสบายใจแล้วใช่ไหมมงคลนะสบายใจแล้วกลับบ้านกันได้ครับผม